ว่าผมพลาดไปแล้วผมตั้งใจจะไม่ทำแบบนี้อีก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนนะครับเทลาสุโขทัยครับ
อันนี้เยอะนะ เพราะฉะนั้นการบวชเป็นพระจึงไม่ใช่เรื่องง่าย
มาพี่พี่น้องมาอยู่ที่
มันเป็นการขัดเกลาความเคยชิน
สำนัก ปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
มนุษย์เนี่ยอยู่กับความเคยชินนะ
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เราตื่นขึ้นมาเราก็จะหาละล้างหน้าแปรงฟันหาข้าวกิน
อยู่ในงาน
ใช่ไหมครับไปหาเพื่อนฝูงโน่นนี่นั่น
บรรพชานะครับ อุปสมบท
การบ่นที่บ้านเป็นเรื่องปกติบ่นให้คนที่บ้านให้ลูกให้หลานอะไรก็ไม่ได้ดังใจ
งานบรรพชาอุปสมบทนะครับ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ใช่ไหมครับท่านมีหน้าที่ราชการนะครับเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเป็นข้าราชการมันก็มีงานที่ต้องทำมากมายหมด
งานบวชเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
แต่เป็นพระท่านให้ลดภารกิจเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ลงให้เยอะที่สุด
ตอนนี้ก็บรรยากาศ อยู่ที่โรงทานนะครับ
ไม่ต้องทำมาหากินแต่ไปรับ
พาพี่น้องมา อยู่ที่โรงทานนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
บิณฑบาตจากญาติโยมที่ประกอบอาชีพ
เบิ่งแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง
เสร็จแล้วก็เอาอาหารนั้นมาฉันเพื่อที่จะให้ร่างกายมีกำลัง
เบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ
แต่ไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะ
อ่าด้านนี้ก็ โรงทานกาแฟครับกาแฟนมสด
เช้ามาท่านก็จะมีการสวด
บ้านสวนม่วนใจ
ฉันข้าวไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เพื่อทำให้มีกำลังกาย
กาแฟครับกาแฟครับ ทางนี้ก็เป็นโรงทาน
ที่จะปฏิบัติธรรมปฏิบัติศาสนกิจต่อไป
ไอศครีม
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะ
อร่อยอร่อยครับโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยครับ
ขอบพระคุณอย่างเดียวไม่พอนะต้องขออนุโมทนากับทุกท่านเลยนะครับ
ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้ยิ้มครับ บรรยากาศ
ข้อที่หนึ่ง
ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องชมโรงทานเบิ่งโรงทานเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม
ขออนุโมทนาคุณพ่อคุณแม่ญาติโยมที่เป็นผู้ปกครอง
เบิ่งโรงอยู่ที่โรงทานนะครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
สามีภรรยา นะที่อยู่ด้วยกันมานานนี้รักกันใช่ไหม
อ่าด้านนี้ครับเป็นขนม
วันนี้ภรรยาบอก
รสช่องรสช่องอร่อยอร่อยนะครับ
ไม่เป็นไรถ้าบวชแล้วสบายใจ แต่ถ้าไปที่อื่นนี่หนักอกหนักใจนะ
ขนมรสช่องอร่อยอร่อยย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับพาพี่พี่น้องมาอยู่ที่
เออหลายท่านบอกว่าถ้าสามีมาอยู่ที่วัดเนี่ยนะ
โรงทานนะครับ
อ่าวัดเชิงผาเนี่ยของท่านพระครูปลัดปราโมทมีบอก
อ้าวด้านนี้ก็เป็นโรงทานขนมวอฟเฟอร์ครับ
สบายอกสบายใจ แต่ถ้าออกจากวัดไปเนี่ยไม่สบายใจไม่รู้ไปทำอะไรบ้าง
โรงทานขนมวอฟเฟอร์อร่อยอร่อยอร่อยครับด้านนี้
นะเพราะฉะนั้นท่านจะไปไหนในวันนี้นะ
ขนมวอฟเฟอร์อร่อยอร่อยครับกำลัง
แม่บ้านโทรมา โทรมาที่วัดบอกไหมพ่อบ้านนั่นอ่าอยู่วัดนั่งปฏิบัติธรรมอยู่นู่นนะยังไม่ได้บวชหรอกอยู่ร้านทำนู่นคนที่บ้านบอกสบายอกสบายใจ
กำลังหยอดอยู่ครับ
แต่ถ้าออกจากวัดแล้วไม่ยอมกลับบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มแม่บ้านบอกไม่สบายอกไม่สบายใจนะอ่าเป็นกันนะ
กำลังกำลังสิหยอดครับขนมวอฟเฟอร์ครับ อร่อยอร่อยอร่อยครับด้านนี้
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ นะ ท่านที่เป็นแม่
บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับพาพี่พน้องครับมาอยู่ที่โรงทานครับ
เป็นพ่อ เป็นภรรยา เป็นลูก
เบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม
ถ้าทำถูกต้องไหมครับ พาสุภาพบุรุษที่มีใจเด็ดเดี่ยว มาบวชเป็นพระ
ขนมวอฟเฟอร์อร่อยอร่อยนะครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มาอุปสมบท เป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา
โรงทาน
ข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านได้เรื่องของการสืบทอดพระพุทธศาสนาปัจจุบันคนบวชน้อยลง
งานบวชพระเฉลิมพระเกียรตินะครับ บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับสำนักปฏิบัติธรรมครับวัดเชิงผาครับ
นะครับ ส่วนใหญ่พวกเราก็ไปเที่ยวนะไปทำงานโน่นนี่นั่นไปเป็นทหารไป
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาพาพี่พระน้องย่างเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ
บวชน้อยลง การบวช การมีคนบวช
พี่พระน้องย่างเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับผม
การมีศาสนทายาทจึงเป็นเรื่องสำคัญ
เอาด้านนี้ก็ขนมหวานไทยขนมแตงอร่อยอร่อยครับผม
เป็นพิธีกรรมใหญ่ นะครับ และข้อแรกจึงต้องขอขอบคุณทางบ้านผู้ปกครอง
ข้าวราด ข้าวราดแกง
นะครับที่ท่านอนุญาตให้
ข้าวราดแกงครับ
สามารถ กับสามท่านเนี่ยนะครับ
ขนมบวชชีฟักทองอร่อยอร่อยนะครับ
มาบวชเลย ข้อที่สองครับบวชแค่สิบห้าวันเจ็ดวันนี่มันไม่ได้อะไร
ศรัทธาครับศรัทธามาจากบ้านแก่ง บวชฟักทอง
โรงเรียนไม่พอศึกษายังไม่รู้เรื่องเลยสักนิด
เค้กกล้วยหอมอร่อยอร่อยครับด้านนี้ครับโรงทาน
นะครับ บอกเลยนะครับท่านกระซิบข้างหูว่าบวชสักหนึ่งพรรษาได้ไหม
โรงทานโรงทานนะครับบวชฟักทองอร่อยอร่อย
ถ้าหนึ่งพรรษาไม่สบายใจก็บวชต่อได้เลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ท่านอย่าไปห่วงเรื่องทางบ้านนะ มันมีคนจัดการอยู่เรียบร้อยอยู่แล้ว
โอ้ด้านนี้
แล้วก็ถ้าเผื่อบวชแล้วเนี่ย
ข้าวครับข้าวมาข้าวราดก็มีครับตอนนี้
มีเรื่องหนักอกหนักใจก็จะมา
ข้าวราดเริ่มตักแล้วครับ
เอามาให้พระนะ
ข้าวราดแกงข้าวราดแกง
คุยกันให้เรียบร้อยให้ท่านอยู่แบบสบายอกสบายใจได้นั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนา
อร่อยอร่อยครับ
นะครับได้ทำบุญอย่างที่ท่านตั้งใจเนี่ยนะครับท่านจะได้อยู่ในวัดด้วยความสงบด้วยความสุขเป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา
โอ้โหมาไกลเหมือนกันครับ จากอีสานก็มาครับดู
อะไรที่มีความไม่สบายอกสบายใจคุยกันก่อนที่บ้าน
บรรยากาศครับ
ตัดสินใจแน่จริงค่อยมากระซิบท่านว่าเรื่องนี้เอายังไงดีให้ท่านพูดสั้นๆชัดๆท่านยังไม่ฟัง
ลงท่านไปเรื่อยๆครับ วันนี้ด้านนี้เสนอเมนู
เพราะฉะนั้น ผมกำลังมาคิดอย่างนี้ก็ได้นะก็แต่ท่าน
แกงไตปลาอร่อยอร่อยครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ
ท่านผู้อยู่ในวัดเนี่ยนะครับนะ ศึกษาท่านก็จะไปศึกษารูปเนี่ยจะอยู่วัดอย่างน้อย
แกงไตปลาอร่อยอร่อยครับ
หนึ่งพรรษาผมไม่ห่วงสามเณรสองรูปนะครับสามเณรที่ท่านอยู่เสียก็สามเณรภูมินะครับท่านอยู่ยาวแน่นอน
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หาเบิ้งคนครับ เบิ้งคนครับล่อล่อล่อ
แต่อีกสิบเอ็ดรูปนะครับแม่ดูหน้าตาแล้วยังเป็นหนุ่มแน่นท้อหล่อเฟี้ยวเนี่ย
รอกินลงท่านครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ
พ้นพรรษาไปแล้ว
บวชพระเฉลิมพระเกียรติครับบวชพระเฉลิมพระเกียรติเอาด้านนี้
นะ ตอนนี้เห็นความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่นะ
ข้าวราดแกงอร่อยอร่อยครับด้านนี้ข้าวราดแกงอร่อยอร่อยครับพี่น้องมามามาผู้ใดอยู่ใกล้
มากันทั้งบ้านมากันทั้งเมือง มากันทั้งตำบล มากันทั้งอำเภอ
มากินโรงทานงานบวชเฉลิมพระเกียรติน้ำกันครับ
มาให้กำลังใจมาบอกว่าบวชยาวนานไปเถอะลูก บวชยาวนานไปเถอะหลาน
เราจะไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเลย
บวชเป็นเนื้อนาบุญ
นั่งอะไรออกแกงขี้เหล็กเหรอสุดยอดครับ
บวชให้เป็นศาสนทายาทผู้สืบต่อสืบทอดพระพุทธศาสนา
แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่ครับด้านนู้น
อันนี้สำคัญครับ
แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่อร่อยอร่อยครับ
จีวรมันร้อนเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้บวชแรกๆจีวรมันจะเย็นมันจะอบอุ่นมันจะมีความสุข
แกงขี้เหล็กครับ มาพี่น้องแกงขี้เหล็กมามามาแกงขี้เหล็ก
มันจะสดชื่นรื่นเริงอยู่ในพุทธศาสนาในเฉพาะวัดเชิงผาเราเนี่ยนะครับ
แกงขี้เหล็ก อ่าด้านนี้ก็
มันเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่มาแล้วมีความสุขเย็นชื่น
ส้มตำครับ ส้มตำอร่อยอร่อยครับ
เย็นอกเย็นใจ มันคำว่าอาราม
ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับด้านนี้ส้มตำอร่อยอร่อยครับ
อารามนี่ เป็นภาษาบาลีนะภาษาไทยก็คือวัดเลย
ส้มตำอร่อยอร่อยครับ
อารามแปลว่าอะไรอารามแปลว่ามาแล้วเย็นอกเย็นใจ
น้องเบิ่งแกงขี้เหล็กหม้อใหญ่นี่ครับผม ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ
นะ นะครับว่าภาพในความรื่นเริงเลยนะครับ
แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่หม้อยักษ์
มาแล้วเย็นอกเย็นใจมาแล้วชื่นอกชื่นใจเราเรียกว่าอารามเป็นสถาน
แซ่บๆครับพี่น้อง บรรยากาศครับอยู่โรงทานครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับงาน
มาทำมาวัดมาทำอะไร
บวชพระเฉลิมพระเกียรติ
มาวัดมาวัดความเป็นคนความเป็นคนใจเย็นความเป็นคนสวยงาม
อ่าด้านนี้ก็ตำบักฮุงแซ่บๆครับตำบักฮุงมะละกออร่อยอร่อยครับ
ความเป็นคนที่มี พูด การพูดการจา
ด้านนี้ครับโรงทานส้มตำอร่อยอร่อยครับ
พูดอย่าง หลวงพ่อนะโมสัพพ มีการพูดในวัดนี้
โรงทานส้มตำอร่อยอร่อยครับ
มาวัดว่าเราสุภาพพอไหม มาวัดว่าเราดีพอพอไหม
เอาด้านนี้กำลังขมักเขม้น เตรียมซอยมะละกอเพิ่ม
มาวัดว่าเราเป็นคนอยู่ในมาตรฐานไหนเท่าไอเซียของพุทธศาสนาไหม
อ่าส้มตำอร่อยอร่อยครับงานบวชพระนะครับ
เท่าสแตนดาร์ดของฝรั่งไหม
สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา
นะ มีความสันติในหัวใจไหมนี่คือการมาเพราะฉะนั้น
ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มสาธุสาธุ
ท่านหลายท่านเวลามาวัดเนี่ย คำพูดเรามันจึงเป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันต้องเชื่นอกชื่นใจนะ
สาธุสาธุนะครับ
ก้าวเข้ามาในวัดปุ๊บเนี่ยท่านครับมันวัดความเป็นคนของเราเลย
ผู้ให้ก็ได้บุญ
วัดว่าท่านใจเย็นพอไหม
ผู้รับก็ได้อิ่มสาธุสาธุขอให้มีความสุข
ทำที่มีการขัดเกลาท่านน้อยแค่ไหน
ทุกคนทุกท่านนะครับ
เย็นอกเย็นใจเพิ่มแล้วเสริมสร้างความสามัคคีเสริมสร้างบุญเสริมสร้างกุศลนะ
อย่างเรื่อยๆครับด้านนี้ก็เข่าแถวยาวเหยียดครับพี่น้อง เป็นโรงทานอะไรหนอด้านนี้
เสริมสร้างความสบายอกสบายใจ
ด้านนี้เป็นโรงทานอะไรเอ่ยโอ
นะครับเสริมสร้างความเจริญในธรรม้ร่วมพัฒนาชาติบ้านเมือง
ไอศครีมอร่อยอร่อยครับพี่น้องด้านนี้
ให้เป็นผู้พัฒนาผู้ใหญ่ในวัดวาอาราม
โรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นวัดจึงเป็นสถานที่วัดจริงๆนะครับ
ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ
วัดความเก่ง วัดความเก่งในหัวใจไม่ใช่วัดความร่ำความรวยนะวัดรวยแล้ว
บวชพระเฉลิมพระเกียรติ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
พระแบบนั้นเป็นวัดที่รวยนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพระไห้พรครับก่อนสิแจกของครับผม
วัดจึงเป็นการวัดพฤติกรรม
พระไอพรก่อนสิแจกโรงทานนะครับผม
อารามจึงเป็นที่แสดงถึงความยินดียินอก
พระไอพรก่อนที่จะแจกโรงทานนะครับ
เย็นอกเย็นใจสดชื่นรื่นรมนั่นคือคำว่าอารามนะครับอ่ะต้องขออนุญาตพูดในอีกนิดหนึ่งนะครับผมเห็นแถวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนะ
พระไอพรก่อนครับ ก่อนที่จะแจกโรงทาน เก๋วันนี้เอาอะไรมา
ขอให้เชิญนะครับอาเสร็จตรงนั้นนะครับพอปลงผมเสร็จกันหมดแล้วนะครับนะ
อ๋อ น่าน่าไปแล้ววิ่งเลย
อาบน้ำ
โอ้ไปอย่างเร็วเลย
ให้หน้าตัวเรียบร้อยแต่งตัวให้สะอาดนะครับนะ
อ้าว น้ำเต้าหู้ครับ
แล้วเราจะกลับมาสู่ตรงนี้สองทุ่มเองนะครับสองทุ่มนะครับนะ
ด้านนี้โรงทานน้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวห่อครับด้านนี้
เดี๋ยวสักครู่ จะ มาลงประพิธีของอิสราเอลนี้ด้วย
โรงทานน้ำเต้าหู้ข้าวเหนียวห่อ
ที่ถึงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ด้านนี้ก็เป็นโรงทานน้ำหวานครับพี่น้อง
สามสิบ เราจะมีกิจกรรมกันอีกสักหน่อยหนึ่ง
โรงทานน้ำหวานอร่อยอร่อยครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับสาธุสาธุ
พิธีกรประจำแถวเริ่มสั้นแล้วใช่ไหม ใกล้จะหมดแล้ว
เอาทางด้านโน้นก็ผัดไทยผัดมาม่ากำลังเตรียมตั้งโต๊ะครับตอนนี้
ผมเห็นแล้วดูรู้เลยนะ โรงทานโอ้โห นะ ผมเห็นแล้วก็อิ่มเลยนะท่าน
คือขึ้นครับพี่น้องมามามาผู้ใดอยู่ใกล้
เช้าก็ไปกาแฟสดมีขนมหลายอย่างเลยท่านนะอยากรู้ว่าอะไรบ้างนะไปชิมขนมไปให้กำลังใจคนทำบอกสักหน่อยว่า
บรรยากาศนะครับ
ทานแล้วดื่มแล้วมีความรู้สึกอย่างไร
อยู่ที่โรงทานนะครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานไปพี่พ่อน้องยางเบิ่งเรื่อยๆครับผม
อร่อยไหม ให้กำลังใจ ทำนิดนึงกราบขอบคุณขอบคุณครับที่ทำอาหารอร่อยมาก
โรงทานโรงทานครับสำนักปฏิบัติธรรมวัด
เผื่อแผ่จินตการนะครับเออบอกพวกเราก็เถอะ
เชิงผาครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา
แล้วก็สิ่งที่จำเป็นนะครับทางวัดอารามนะ
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
ท่านครับขยะครับ
พระให้พรก่อนที่จะแจกโรงทานก่อนนะครับ
ขยะที่เราใช้เกิดจากการดื่มน้ำชากาแฟโน่นนี่นั่นนะครับถุงกระดาษใส่ถุงเนี่ย
สาธุ
ทิ้งทั้งหมด วัดเนี่ยมันเป็นวัดของผู้รับผิดชอบด้วยนะ
สาธุสาธุ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดจะมา
เข้าใจ ไหม กินอะไร ดื่มอะไรใช้อะไรอย่าเป็นภาระของคนอื่นเก็บให้
บรรยากาศครับโรงทานน้ำเต้าหู้ครับ โรงทานน้ำเต้าหู้อร่อยอร่อย
ตัวเอง ขวดน้ำที่ท่านดื่มแล้วนะครับ
วันนี้แม่เลี้ยงนำทีมมาเองครับวันนี้
เทน้ำทิ้งรดต้นไม้ขวดใส่ถุงดำนะครับแก้วกาแฟดื่มเสร็จแล้วเนี่ย
ด้านนี้ก็เป็นน้ำวงน้ำบานครับ
อย่าวางทิ้งไว้บนโต๊ะมันจะเป็นภาระของคนอื่นเขา
อันนี้ก็ไอศครีมอร่อยอร่อยกำลังจะตักครับกำลังจะตักครับ
เอาทิ้งให้เรียบร้อย ดื่มไม่เสร็จถือกลับไปก็
ตักช้ามากครับกว่าจะได้กินนะครับ
ไป เพราะส่วนใหญ่เนี่ยทิ้งไว้ มันไม่ค่อยมาเอา
บรรยากาศครับโรงทานครับพี่น้องมามามาสุดยอด
ที่ไม่ทิ้งเลยเพราะฉะนั้นวัดจึงเป็นที่วัด
สิกินหยังครับคนหลายครับครับ
วัดความเป็นคนมีคุณภาพ
บรรยากาศที่โรงทานนะครับเก็บภาพบรรยากาศครับ
วัดการใช้คำพูดคำจาวัดพฤติกรรมที่ดีของพวกเราแต่ละคนที่ไปขัดเกลานะเพราะฉะนั้นการมาสู่วัดท่านจึงบอกว่าเป็นการขัดเกลา
ให้พ่อแม่พี่น้องครับเอฟซี สุขุสุขนนะครับได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับผม งานบวชพระเฉลิมพระเกียรติครับ
และตัวอย่างของการขัดเกลาจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนี้ครับ
ฉลองครับท่านพระครูครับ รับตาตั้ง
นะครับพระคุณเจ้าสิบสามรูปที่จะบวชในช่วงบ่ายนี้
รับพัดยศครับผม บรรยากาศโรงทานญาติโยมครับมาจากสาหลายสารทิศครับ
คือการขัดเกลาอย่างอุกฤษภาษาพระมีคำนี้ด้วยนะ
นำโรงทานมาแจกครับ
คือการขัดเกลาอย่างอุกฤษอย่างสูงสุดอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า supreme ใช่ไหมสูงสุดสุดยอดโอ้โหไม่ธรรมดา
นำโรงทานมาแจกครับผม นำโรงทานมาแจกบรรยากาศนะครับ
จะส่องทำไมอายคนเนี่ย
นะครับ เป็นการขัดเกลา
อยากเป็นดารา
เอา
กิเลสอย่าง
หน้ากล้องจะไม่อยากจะ
วัน
อุกฤษ
เจอเธอเลยเธอมาทุกร้าน
เดี๋ยววันวันนี้
อย่างอุกฤษยังไงไอ้ห้าข้อที่เรามีอยู่ในคารวะเรายังทำไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเก็บสลากพึ่งมาเก็บสลากพึ่งมาเก็บมา สามโมงเย็นนะ
เออ
นะครับนะ
วันนี้มีหลักฐานนะใครเอาใส่กระเป๋าเยอะ
เอ่อปานาติปาตายุงกัดตกเพียงเนี่ย
เหรอ
นะครับไปแล้วนะครับ
พอวันนี้น้อย
ไม่ไปไหนวันนี้เป้าอย่างเดียววันนี้
สุราเมรยะตอนแรก
เหรอ
เป้าอยู่เนี่ย
ไม่น่าเคยได้พอเพิ่มพูนสามครั้งบอก
ไปไหนแล้ววันเนี้ย
เออ
เอาละแต่ให้เกินสี่ครั้งไปดื่มก็ได้ว่าอย่างไรเนี่ย
บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงทานนะครับผม
มันอดไม่ได้นะเวลาเพื่อนชวนเนี่ยเห็นไหมครับที่ไหนได้
อภิปนองยางชมไปเรื่อยๆครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
มันทำแบบสบายๆเขาเรียกว่าการขัดเกลาอย่างไม่อุกฤษ
บรรยากาศเดี๋ยว เบิ่งรอบๆงานครับพี่น้องเบิ่งวิวรอบๆงานครับ
แต่พระต่อจากนี้ไปสิบสามรูปที่เรากำลังมาให้กำลังใจ มาอนุโมทนามาเป็นขวัญมาร่วมบุญวันนี้ครับ
ถ้าพี่น้องขึ้นไปเบิ่งวิวมุมสูงดีกว่าครับ
คือการขัดเกลากิเลสอย่างอุกฤษ
วิวมุมสูงครับอยู่สำนักปฏิบัติธรรมครับ
ที่เคยทำต้องไม่ทำที่เคยอยากต้องละความอยากมนุษย์นี่มันจะละความอยากทั้งหมดไม่ได้มันยาก
วัดเชิงผาครับผม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ
ถ้าละความอยากทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์หมดนะครับซึ่งก็ถามว่าเป็นเรื่องยากไหมมันก็ทำได้
บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ
นะนะครับ ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะลงผมเรียบร้อยก็ขออนุญาตเชิญด้านนี้นะครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีการที่ศาลาแห่งนี้ครับ
ข้างหลังก็เป็นเขาครับพี่น้อง ดูดูดู บรรยากาศนะครับอยู่ที่โรงทานนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานครับ เตรียมงานตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์รอ ศรัทธาครับโรงทานมาแจกนะครับ รอศรัทธาเอาโรงทานมาแจกนะครับ
ตอนแรก
เอามาแล้วครับหม้อใหญ่มาแล้วครับ
สี่โมงตรงแล้วนะครับ เป็นเดี๋ยวจะได้
ด้านนี้กำลังจะเตรียมผัดผัดผัด เตรียมผัดครับด้านนี้ครับบรรยากาศ อยู่ที่โรงทานครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคร
บรรัยากาศอยู่ที่โรงทานครับสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ
บ ขออนุญาต ปลงผมครับห้านาทีเด้อส่งก่อนห้านาทีนะครับจะเข้าสู่การปลงผมทันทีนะครับ ตอนนี้นิมนต์พระอาจารย์ที่จะได้ทำการปลงผมเข้าที่ครับผม ที่พ่อแม่ที่
บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ
เวลา นะครับเพราะว่าตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วนะครับ
บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ
เดี๋ยวเราท่านจะได้เข้าสู่พิธีบายสีสู่ขวัญสามเณรก่อนนะครับผม
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เมืองคนครับ หาในอยู่เนื้อกินครับผม
อานิมนต์ครับนิมนต์พระสงฆ์สามเณรที่ได้ตระเตรียมใบมีดโกนเตรียมไว้เข้าที่เลยนะครับ ครับผมขอพ่อแม่พี่น้องเนอะช่วยทำเวลาหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วเนาะอีกสักครู่นะครับจะเข้าสู่พิธี
บรรยากาศรอบๆครับอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับพี่น้อง สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ ขอบคุณนะครับ
เรียกขวัญสามเณรนะครับ
ขอบคุณครับที่แวะมา รับชมนะครับขอให้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ เดินทางไปใส่มาสายเดินทางปลอดภัยครับผม
อานิมนต์สามเณรรัชชานนท์และสามเณร
เก็บภาพบรรยากาศนะครับ โรงทานครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับเบิ่งแนวอยู่แนวกินครับ
ภูมิยกรินนะครับนิมนต์ทั้งสองรูปครับผมที่ศาลาแห่งนี้เลยครับ
ผู้ให้ก็ได้บุญครับผู้รับก็ได้อิ่มนะครับ
และก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่ของสามเณรทั้งสองรูปนะครับขึ้นสู่ศาลาครับผม
ผู้ให้ก็ได้บุญครับผู้รับก็ได้อิ่มครับผม งานบวชพระเฉลิมพระเกียรตินะครับ งานบวชพระเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อิ่มหนำสำราญกับโรงทานแล้วเข้าร่วมพิธีบายสีสู่ขวัญนะครับ
บวชพระเฉลิมพระเกียรตินะครับ หาได้ว่าเบิ้งครับข้าวราดแจง
เรียนเชิญครับผมนิมนต์สามเณรภูมินรินทร์และสามเณร
ข้าวราดแจงอร่อยอร่อยเริ่มตักเริ่มแจกแล้วครับข้าวราดแจงอร่อยอร่อยนะครับ
รัชชานนท์และสามเณรเรียนครับผม
บรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
นิมนต์ครับขึ้นสู่ศาลาเลยครับ
พาพี่พาน้องไปเบิ้งหาเบิ้งแนวอยู่ในกินครับมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ บรรยากาศ โรงทานครับผมผู้ให้ก็ได้บุญ ผู้รับก็ได้อิ่มนะครับอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ บางโรงทานกับเบิดแล้วครับ
ผู้นวดครับผู้นวดขอไม้ของผู้นวดเนอเสียงดังฟังดี
บางโรงทานกับเบิดเกลี้ยงมากขายดีครับ บางโรงทานกับขายดีเกลี้ยงมากแล้วครับผม
นิมนต์นิมนต์
มีข้าวราดแจงอร่อยอร่อยครับข้าวราดแจงอร่อยอร่อยนะครับทางนี้ล่มยังอีกครับ
นิมนต์ หลวงพ่อนะครับ
เบิ้งครับพี่น้องทางนี้ล่มยังอีก
เนาะ
อ๋อทางนี้มีอะไรมาแจกหรอ
มาให้อ่ะ สวัสดีค่ะแม่ กินได้ไง
โอ้ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับ คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม